อันนี้อันนี้เขาเขาทำอะไรวันนี้ อ๋อ นี่ครับ ศิลปะ ธนากร แกะขนดำใช่ไหม
ครับ
อือหือนี่ครับ ศิลปะในในดู เดี๋ยวเอาแปะเลยแปะเลย ถ่ายเลยอ่า ศิลปะจากธนากรนะครับ อโย อ๋อเป็นภาพเดียวกันแต่ว่าใช้ นี่ครับ จินจินตนาการมันเป็นอะไรนี่อะไรผสมสี
กระดาษเออใช้อะไรไม่รู้ครับเออ
เป็นกระดาษเหรอ
แป้งไม่ใช่เขาเรียกว่ากระดาษชุบชู่กับกาวครับสีน้ำ
อันนี้เป็นกระดาษทิชชู่อะ
กระดาษกระดาษทิชชู่กับกาว
สีน้ำ
แล้วก็สีน้ำ
ไม่ไม่ใช่กาวครับ
ไม่สีสีนั้นสี สีผสมอาหาร
ผสมอาหารอ๋อโอเค นี่ครับ อ๋อวันนี้เขาเขาอบรม ให้อย่างนี้ใช่ไหม
ก็ค่าย
ใช่ค่ะ
อ่าชื่อค่ายอะไรเอ่ย
ใช่
เธอเป็นคนพิเศษ
เธอคือคนพิเศษ
เธอคือคนพิเศษอืมดีนะเนี่ย นี่ครับศิลปะ อ่าเดี๋ยวเราจะให้ไปดูไอ้ ศิลปะของเด็กๆนะครับวันนี้ นี่ครับ แต่ละคนโอ้โหสวยงามนะ นี่สวย เห็นไหมครับ อือหือสวยงามสวยงาม อันนี้ก็เป็นศิลปะนะครับ สวยงามเลยทีเดียว ไม่รู้นุชมันเป็นกระเป๋าอะไรกระเป๋าผ้าใช่ไหม กระเป๋าผ้า แล้วเขาให้เราตกแต่ง อ๋อนี่ นี่ครับ
ศูนย์
โอ้โห นี่เบนเทน โอ้โห สดสดเลยนะครับเบนเทน โอ้โหสวยงาม
แล้วของใครอ่ะ
ฮะ
นี่ของใคร น้องเห็นไหม
นี่นะครับฮะ
ครับ
โอ้ยก็สวยแล้วนี่ว่าเนี่ยเนี่ยสวยแล้ว <laughs> นี่ครับ อ๋อนี่คือเสร็จแล้วเหรอธนากร เสร็จยังเสร็จยัง เสร็จแล้ว โอเค ติดกรอบ อันนี้ของใคร โอ้
ไม่ใช่ของผมครับ
ของใครอ่ะ
ไม่รู้
สวยสวย อับดุล โอ้โห เพิ่ง โปรเจกต์เธอใหญ่มาก <laughs> แต่ว่ายังไม่ได้สักอย่างเลย
หนูเพิ่งเอามาหา
อ้าว วรชัย โอ้โห คนละทีมเลยเว้ย อันนี้ทีมกินข้าว อันนี้ของของของพี่คิงใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้สวยมากเลยพี่
ของ เด็กเขาค่ะ สวยมากเลยพี่ ดูแบบว่า
อันนี้เรารักกัน
การตัวเขียว
กันแบบ ถ้าชอช้างสระอานี่ใช่เลย <laughs> อืม
ผมไง
ศิลปะแห่ง ว้าว
ทำรู้รู้ครับ ตัวอย่างครับ
พิมพา ไหนไหนไหนขอถ่าย ขอถ่ายเต็มเต็มหน่อย
เก็บอันนั้นตัวได้ไหม มีเงินในนั้นนะเว้ย
แหมสวยวาลี อันนี้ อันนี้คือระบายเป็นความในใจไปนะครับ อาจจะไม่ปรากฏเป็นตัวหนังสือนะครับ นี่นะ แปลว่า
อ่า คุณรู้ไหมพระเจ้าคุณและฉัน
เอ้ยยะ มีความหมาย